บ้านก็จะเป็นแบบเก่านะครับ ก็ประมาณงานนี้น่าจะเป็นจิตรกรรมนะ เพราะว่าเป็นภาพวาดนะ <laughs> ใส่เกลือก็ได้ใส่น้ำตาลก็ได้แล้วแต่คนชอบ ร้อน
你买了一群，然后给他一个。
นิ้วหน่อยอันนี้มาแล้วครับมากิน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 นี่อร่อยไหมผม เอ๊ะจริงๆวันนี้อยู่ที่ไหนคะ ไม่รู้ <laughs> จีซีบอกไม่รู้นะฮะ น่าเล่นเกมอยู่ ไม่รู้อะไรสักอย่าง วันนี้ผมมาอยู่บ้านคุณอาฮะ หรือว่าจะเรียกภาษาจีนกลางว่าจิ้วจิ้ว นะครับ วันนี้ไม่พ้นเรื่องของ มื้อกลางวันที่เป็น เนื้อหมัก หมูหมัก ปิ้งย่างอีกแล้วนะฮะ แต่ บ้านนี้เขาจะแบบว่าหมักนานของบ้านผมอะยุ่งๆหน่อย หมักไม่กี่ชั่วโมงก็กินแล้วนะฮะ อันนี้เขาหมักตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ มีอะไรบ้างเนี่ย ก็เป็นทั้งหมูทั้งไก่ทั้งอะไรนะ มีหลายอย่างนะครับ พวกไส้กรอก นี่ก็เป็นมันแล้วก็ <laughs> แตงอันนี้เรียกอะไรลืมตลอด ซุกุนี่หรือเปล่า ใช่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  นะวันนี้เป็นน่องไก่ นี่เป็นแป้ง นะแป้งที่เขาเรียกเออควายนะฮะ อ๋ออันนี้ก็คือจิ้วจิ้วที่ว่า <laughs> โอเค เขาบอกให้ยกหน่อย ยกได้ป่าวะเออได้ได้ได้ โอเค ผมกำลังช่วยยกอยู่ โอ้เข้าเลย โอเค ครับผม เจเนี่ย这是 โอเค นี่เป็นเก้าอี้นะฮะ เก้าอี้ม้า ไม้ ย้ายนิดหน่อยเพราะว่า มัน ร้อน ร้อน ช่วงนี้เริ่มร้อนแล้วฮะ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศรอบๆ นี่นั่นใครเนี่ย ท้องใหญ่เลยฮะ เจียวเจียวเองครับ เดี๋ยว เจียวบอกว่าจะให้ดูของแปลกนิดนึง
อันนี้ไม่มีที่ไหนนะ
ฮะ
ที่แม่ก็ทำเป็นอ่ะ
อ๋อ
ที่ทำจากตับ
ชื่อภาษาไทย เอ้ย ภาษาจีนว่าอะไรนะ
ชากัน
ชากัน ชาแปลว่ากุ้งนะ ชา
ไม่ใช่ชา
ฮะ ชาตัวไหน
ชาชาชา我ไม่รู้ว่าชาตรงไหนกลางก็คือตับ
กันคือตับชาตัวไหนอะ
ชาตรงไหนจำไม่ได้แล้วมันทำยาก
อ๋อเขาไม่รู้ <laughs> เจียวก็
พวกเนี้ยอันนี้ไม่ใช่อาหารทั่วไปอันนี้คือ
จำตัวคำศัพท์
อืม
เดี๋ยวนะพอดีมันบัง
คุณยา
อันนี้คืออะไรนะ
คุณยาสอนให้แม่
คุณยายแม่ของแม่
แม่ของแม่สอนให้แม่กับ
อ่า
จูมาทำ
อ๋อก็คือบ้านนี้เป็นบ้านคุณอาไงก็คือเป็นน้องของแม่อยู่แล้วนะครับ ก็คือคุณยายอ่ะเขา สอนเมนูนี้ ให้กับ ลูกสาวกับลูกสะใภ้
แล้วคนทำมันเป็นมันมีไม่กี่คนในหมู่บ้านเนี้ย
อ่า อ๋อคนทำเป็นไม่กี่คนแต่ดูหน้าตาอย่างนี้มันยังไม่อร่อยนะเพราะว่าที่จริงแล้วมันต้องไปทำอะไรอีก
เขาต้องหั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็
อืม
ใส่กับไข่กับแป้งมันแล้วก็ไปทอดอีกไง
เขาต้องใส่ไข่กับแป้งมันแล้วไปทอดอีกนะคือดูอย่างนี้ยังไม่อร่อยนะครับ
อันนี้เป็นมันหมูที่เป็นแผ่นๆอ่ะก็มาห่อ
และที่จริง อ๋อเดี๋ยวอันนี้คือ เอาแค่ตอนนี้ก่อนที่ยังไม่เสร็จเนี่ยคืออะไรบ้างในเนี้ยที่รวมกัน
มันหมูอันนี้ข้างนอกเป็นมันหมูนะที่เป็นแผ่นอ่ะ
อืม
แล้วก็มีกุ้ง
ข้างในเป็นกุ้ง
มีกุ้งแห้งอ่ะที่บดแล้วแล้วก็มีถั่วดิน
อ่า ครับ
啊，就买烧干，他
ถั่วบด
ถั่วบด
过去不啦？
แล้วก็มีหมูสับแล้วก็มีตับสับ
อ๋อแล้วก็ตับสับแล้วข้างใน
是不是啊？
啊，
猪肝
猪肉、猪肝、虾、核桃、
เนี่ยจะให้ดู หน้า อืม
แล้วก็核桃
อ๋อ
虾子，
เนี่ย
<laughs> 我是进了个。
<laughs> 这笑笑
猪肉、沙干、花生、
อืม
核桃、虾仁，
อ๋อ
还有草果啊，还有很多香料、盐、味精各种。
อ๋อโอ้เยอะ อ๋อยังมีเกลือมีที่สำคัญมีผงชูรสนิดหนึ่งด้วยนะฮะ
嗯哼，
อ่าฮะอืม อันนี้เขา
你好，
นี่อันนี้เขาเป็นลูกฮะเป็นลูกของคุณอานะฮะ
烧烤，我去搞烧烤了，我还是不上去了，<laughs> 我很拽。
นี่ <laughs> โอเคคือต้องหมักค้างด้วยไหม ต้องหมักค้าง
ต้องมาเจ็บปุ๊บเขาก็เอามาห่อแล้วก็ไปนึ่งนึ่งแล้วรวม
อ๋อนี่นึ่งเสร็จแล้วใช่ไหม
นึ่งเสร็จแล้ว
อืม
ตอนเย็นเขาก็จะเอาไปทอด
小峰，
อ๋อแต่
小峰，
โอเคโอเค
房间里有很多玩具啊，你开门进去吧，有很多超市的玩具房。
คือที่จริงอันเนี้ยมัน อร่อยนะ <laughs> ตอนที่ทำทอดออกมาเสร็จแล้วอร่อยมากคือตั้งแต่ผมมาอยู่ลี่เจียงตั้งกี่ปีแล้วเนี่ย7 ปีนะประมาณ7 ปีก็ ไม่เคยเห็น ที่ไหนทำนะแล้วก็มีบางคนทำเหมือนกันแต่ไม่อร่อย นะคือแต่ว่าไม่ได้เห็นขายทั่วไปนะก็ไปตามบ้านคนอื่นอย่างเงี้ยแหละนะแต่จะมีของแม่เจียวกับของคุณอาเนี่ยแหละที่เขาทำอร่อย เดี๋ยวผมจะถ่าย รอบๆบ้านให้ดูนะครับซึ่งก็แบบว่า ชีวิตจริงนะเพราะว่าแขวนผ้ากันไม่ได้จัดฉากนะฮะ ปกติแล้วเนี่ยเขาจะต้องมาตากผ้าตามแนวเส้นตรงนี้แหละ นะฮะแต่ว่าวันนี้เขามีแขก บ้านก็จะเป็นแบบเก่านะครับก็ประมาณ 20 ปีแล้วแหละนะฮะแต่ก็จะไม่เก่าเท่ากับบ้านทาง ของเจียวที่ทุบไปอันนั้นนู่นนะ30-40 กว่าปีนู่น นะอันนี้ยังถือว่าใหม่กว่าแต่ก็ไม่ได้ใหม่มาก แต่สร้างแบบเก่า นะแล้วด้านนี้ก็จะเป็น ห้องครัว ทีนี้มาทางด้านนี้ผมจะลอง ขึ้นให้ดู ขึ้นมาตรงนี้ให้ดู เกี่ยวกับงาน เขาเรียกอะไรจิตรกรรมหรือว่าสถาปัตยกรรม อะไรสักอย่างเนี่ยมันจะมีคำจำพวกนี้อยู่หลายแบบนะผมจำไม่ค่อยได้ <laughs> เขาเรียก <laughs> งานนี้น่าจะเป็นจิตรกรรมนะเพราะว่าเป็นภาพวาดนะไม่ใช่เครื่องปริ้นที่ออกมาจากคอมนะครับให้คุณดูชัดๆเห็นไหมอันนี้คือการเขียนภาพนะฮะ ลงสีที่กำแพงเลย ลงสีที่กำแพงเลยฮะ ทีนี้เนี่ย บ้านหลังนี้ก็ยังคงความเป็น วัฒนธรรม เนี่ยอันนี้ก็เป็นพวก งานแกะสลัก นะฮะ ของที่นี่นะครับซึ่งอันนี้ใช้มือแน่นอนนะแต่พอดีว่ากระจกเขา ไม่ได้เช็ดนะ <laughs> อาจจะมัวๆหน่อยนะฮะ เนี่ยใช้มือแหละครับไม่ได้ใช้เครื่อง เพราะว่าเดี๋ยวนี้งานใหม่ๆเนี่ยเขาจะใช้เครื่องกันไปเป็นส่วนใหญ่ละ เครื่องแกะสลักที่เรียก CNC พวกนี้นะฮะแต่เนี่ยใช้มือ เพราะมือเนี่ยมันจะมีความ คือมันจะมีความที่แบบว่าไม่ใช่เครื่องอะ <laughs> พูดตลกไหม พูดวนไปวนมาก็คือเนี่ยเวลาดูแล้วมันจะเห็นนะฮะ ว่าแบบแกะออกมาเนี่ยมันจะมีความหยาบกว่าไงถูก เมื่อไหร่ที่มันละเอียดมากๆมันจะดูเหมือนแบบ เครื่องทำอ่ะมันจะเป๊ะเป๊ะเป๊ะเกินอันนี้มันจะหยาบกว่าเครื่อง แต่มันก็ละเอียดในแบบที่เป็นมือนั่นเองนะฮะ อ๋อนี่เจียวมาพอดี
ประตู ปกติประตูในบ้านไม้อย่างเนี้ยมันจะมีหกอันเนี่ย
หก อ๋อถ้าบ้านใหญ่หน่อยจะมีหกอันหก
เขาเรียก 六合门
เนี่ยแล้วมีความหมายไหม
แต่ละชิ้นมันแกะออกมาได้
มีความหมายไหมริ้วคือมัน หรือว่า
พ่อคงรู้อะแต่ผมไม่รู้
อ๋อนี่ไม่รู้นะ
和คือเป็น 和ที่ว่า รวมอะไรคงเป็นความหมายของมันอะ
อืม
แล้ว
น่าจะ
แล้วลายมันก็จะแล้วแต่
อืม
ของเขามันเป็นดอกกับอันนั้นเนาะแต่บ้านเรามันจะเป็นปลาเชียงอะ
อ๋อ
โป๊ยเซียน
โป๊ยเซียน อ๋อมันแล้วแต่
ที่ของที่เขาใช้อ่ะก็แล้วแต่
อ๋อมันแล้วแต่ว่าจะเอาลายไหน
มันมีหลายลาย
แล้วแต่จะเอาลายไหนนะฮะ ทีเนี้ย อันนี้มันเป็นลายแบบจีนทั่วไปหรือว่ายังไง
ไม่ก็แถววินันแถวนี้แหละ
อ๋อนี่เป็นลายแบบของ ช่างฝีมือชาวมณฑลยูนนานนะประเทศจีนมี20กว่ามณฑลนะฮะ ชาวมณฑลยูนนานซึ่งที่จริงเองผมเป็นคนเชียงใหม่เนี่ยงานแกะสลัก ของ คนภาคเหนือของไทยก็เป็นที่นิยมนะและมีชื่อเสียง นะคนจีนเองก็ชอบนะผมก็ว่าที่นี่ก็มีฝีมืออยู่แล้วนะฮะแต่ว่าติดตรงไม้เนี่ยผมว่าไม้ที่ประเทศไทยที่มีชื่อเสียงจะเป็นพวกไม้สักไง ไม้สักของประเทศไทยเนี่ยสีจะสวยนะครับ อ้าวเมื่อกี้เล่นเกมนี่เล่นเสร็จแล้วเหรอคะ ค่ะ ค่ะสิคะ
เออค่ะ
<laughs> เออค่ะค่ะค่ะอ้าวชีชีโชว์ฮะ อ๋อโชว์ชีชีโชว์โอ้โหอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ ลงเท้าเลยนะทีนี้เนี่ยในบ้านหลังเนี่ยนะฮะเดี๋ยว
去看看那边，
เราจะต้อง กินข้าวสองมื้อเลยเพราะว่าที่จริงวันเนี้ยเป็นวันเกิดของลูกสาว
在哪里啊？
ของคนเนี้ยฮะลูกสาวของอาเขาจะมีลูกก็คือหลานนั่นแหละนะหลานของผมนะซีซีจะทำอะไรคะจะทำอะไร ไปช่วยหน่อยโอเคอ๋อซีซีเดี๋ยวนี้ช่วยได้แล้วนะเนี่ยดู ซีซีช่วยได้แล้วแต่ว่าตอนนี้น้องสโน หลับอยู่นะฮะ <laughs> ก็อาจจะยังไม่เห็นเดี๋ยวต้องรออีกแป๊บหนึ่ง โอเค
卫生块好像在柜子里，
เนี่ยอันนี้เดี๋ยว นี่ไงเขาเริ่มปิ้งแล้วนะฮะปิ้งย่างแล้ว นี่มีเตาปิ้งโดยเฉพาะ มีเตาปิ้งโดยเฉพาะเลย
对对。
เขาบอกนี่มาดูเลยฮะ อ๋อ <laughs> ดูอร่อยไหมฮะ <laughs> นี่ก็
往在那个微波炉下面的抽屉里，长抽屉里面有啊。
ลองดู ห้องครัวเขาหน่อย ชีชีพาดูห้องครัวหน่อยค่ะ ห้องครัว ห้องครัวเป็นไงบ้าง
เข้าไปเอง
เหม็นอีกแล้วเหรอ เหม็นข้างนอกข้างในไม่เหม็น ข้างในไม่เหม็นฮะ ข้างนอกเขา
ป้า
เนี่ยจะเห็นชัดเมื่อกี้ข้างนอกเขาตากไว้มันไม่เห็นไม่ชัด เนี่ยแล้วเดี๋ยวต้องรออันนี้คือรอทอดอย่างเดียวหรือว่ารออะไรนะลืมแล้ว
骆驼眼牛。
อ๋ออันนี้รอทอดอย่างเดียวแล้วนะฮะ
ไปไปไป
นี่อันนี้เดี๋ยวจะไปปิ้งย่างด้วย
ไป
กระเจี๊ยบนะกระเจี๊ยบ
ไปไปไป
อะไรฮะ นี่เนี่ยทุกบ้านจะต้องมีนะตัวเนี้ยหลานสื่อก็คือตะกร้าไว้จ่ายตลาดนะฮะ
好了，
พี่ชีพาไปดูอะไรต่อฮะ
เล่นกับสีหนัง
อ๋อ
哥哥，我叫你鱼那条。
เล่นกับจีซี
ไปเล่นกับสี
จีเล่นอะไรอ่ะ
เล่น另外讲，
วิ่งไล่จับ
爸爸妈。
วิ่งเหรอ ซีซีวิ่งไปวิ่งมาเสียงดัง ไอ้สโนว์ตื่นแล้วฮะ อยู่ในห้องนี้
嘟嘟嘟嘟嘟，
มาแล้ว
我起来啦！
奶奶给你做，妈妈做不了，妈妈不好做。
นั่งกินปิ้งย่าง
因为免费
鱼了没？
อันนี้น้ำอะไร
豆凉粉啊，凉粉汤啊。
อ๋อ นี่น้ำเหลียงเฟินทัง ก็คือตัว เดี๋ยวมันจะมีอันนั้นมียำ เดี๋ยวจะให้ดู ถ้าใครดูบอกผมบ่อยๆเนี่ย จะได้ยินคำนี้บ่อย ที่นี่ชอบกินเหลียงเฟินนะ แต่ว่าอันนี้เอามาทำเป็นน้ำ เหลียงเฟินก็ทำจาก ถั่วประเภทหนึ่ง นี่มันทำจากถั่วเลยนะนี่ ถั่วอะไรนะเหลียงเฟิน
那个叫是搞哪天？
อ๋อชื่อจีโต้นะ
你可以听听。
มีเฉพาะที่นี่อีกแล้วนะฮะ
啊，根本
这水呢？
นี่ไงตรงนั้น
这跑来这这么跑着呢嘛？
เนี่ย ปกติมันจะเป็นแผ่นๆเส้น
满月，满月了。
咱西个随便吃，这不要吃了，对啊。
ๆ
给妈妈喝一点好不好？
อันนี้คือที่ไม่ใช่เป็นน้ำนะ
那你怎么来？
อันนี้เป็นย
现在
ำเป็นน้ำเมื่อกี้
阿姐，我来那事情了吗？
น้ำเนี่ยสามารถ
怎么着去看？
ใส่เกลือก็ได้ใส่น้ำตาลก็ได้แล้วแต่คนชอบ
你干嘛吃嘛妈？什么瓜？
แต่ว่าตอนนี้เขาใส่เกลือไปแล้ว
你家家我到那个50老年人。
ร้อน
是那个。
มันจะแบบว่า มันๆเค็ม
给，
哎，
去吃饭鸡腿。
谢谢。
啊，小芳，
ๆมันเค็มๆเข้มข้น ไม่เหมือนน้ำเต้าหู้นะคนละแบบ
可以吃了，小芳。
那你吃了吗？
กลิ่นคนละแบบเลย
总运动嘛。
อันนี้เป็น
啊，吃颜色的。
ปลา ชื่อปลาอะไร
你什么瓜？
鲫鱼。
จี
什么瓜呢？什么瓜呢？
นี่เป็นปลา
一年吃的嘛，这嘛，
ที่
我什么瓜？
ทะเลสาบลาซื่อฮะผมเคยทำ vlog นะ ที่เดินเยอะๆ แล้วมีทะเลสาบอยู่ตรงกลางนั่นนะก็คือปลาจากทะเลสาบอันนั้นนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะ
หวาน
หาคำชื่อว่าทะเลสาบแล้วก็วรัทภพก็ได้ เดี๋ยวก็จะขึ้นเอง
เนื้อหวาน
养鱼够了没？
เนื้อปลา
我说你这走的嘛，对对对。
แซวผม เนื้อปลาหวานเนาะ
หวาน
ทำไมหวานอ่ะ
มัน ถ้าเป็นที่เลี้ยงมันจะไม่ใช่รสชาติ
อันนี้ปลาป่าใช่ไหมปลาธรรมชาติ
这个才啥的个天干的。
吃乌肚子找就买。
หวานหวาน ก้างมันจะเป็นแบบใหญ่ๆไม่ค่อยเยอะ
不会胖，不会，多吃一点。
แต่ว่านั่งเหรอ มานั่งเหรอครับ รถคันนี้เขาแล้วซีซีก็นั่ง <laughs> มาบ้านนี้ก็นั่ง โอเคโอเคโอเคป๊าป๊านั่ง
哎，太热了，现在就把它里头拿点，对对。
ไม่ได้แล้ว
拿点拿点。
แม่บอกว่าร้อนป่ะเอาป่ะป่ะนั่งไม่ได้ต้องนั่งได้คนเดียวค่ะ จะเสียพ่อป่านอ่ะ นี่โซนผู้ชายด้านนู้นเขาก็ตั้งไพ่นกกระจอกเล่นแล้วฮะ ตรงนู้นนะ นั่งไพ่นกเล่น <laughs> เล่นไพ่นกกระจอก ไม่ผิดกฎหมายนะถ้าไม่ใช้เงินกันนะไม่ใช้เงินไม่ผิดกฎหมาย ตอนนี้ มารอข้างหน้าประตูกันครับ ร้อนตอนนี้เริ่มร้อนแล้วก็จะไปกินซื้อไอติมกินกัน อันนี้มันนั่งตักอยู่นั่งตักอยู่ เดี๋ยวพาไปซื้อไอติมกินกันครับว่า เดี๋ยวดูนะว่า ตู้ไอติมเป็นยังไงบ้างนะที่นี่นะฮะลี่เจียงนะครับ
เหมือน
ของแก้วป้าเหรอของแก้วป้าเหรอ เนี่ยมาแล้วแม่มาแล้ว เดินออกมาแล้วครับ หลังบ้านมีอะไรมีคอนโดเหรอประมาณนั้นนะ น่าจะมีร้านไอติมอยู่แถวนี้แหละครับ เจอแล้วครับ ร้านขายไอติมนะที่ไอติมเป็นตู้ๆนะครับ ไม่ใช่นะร้านแบบนั่งๆนะ นะร้านขายของชำนั่นแหละครับ มินิมาร์ท อันนี้ทายหน่อย นี่อ่านว่าอะไรครับ เคอโคเคอเลอร์นะฮะ ก็แปลว่าโค้ก ถ้าใครมาจีนหรือว่าเรียนอยู่ที่นี่อยู่แล้วก็ไม่มีปัญหา ดูแน่นอน
姐姐要不要这种的？姐姐，
他这都买5年没了
跟姐姐一样的吗？
ก็คล้ายๆกันไหมมีโคนมีจีเจียวนี่เหรอ
เขาจะ
โอ้ มันเป็นแบบหลายสีในนั้น
哎，你买了一群，然后给他一个，我怕他吃不完会拉肚子。
什么？
他拉肚子，我只想给他吃一个，你分他一个。啊，姐姐两个一盒好吗？
ปิงปังปิงปังปิงปังก็คืออย่างเงี้ยฮะ
พี่รักกินไหมคะ
ก็คือไอติมแบบ ไอติมแบบเป็นแท่งๆอย่างเงี้ยแหละ
在那姐姐拿去了，姐姐拿去了。
เดี๋ยวผมเอาด้วยเอ๊ะอันนั้นอะไรวะเนี่ย
อันนี้老酸奶。
อร่อยไหมอร่อยมากที่จริงผมชอบกินพวกนี้นะเหมือนพวกคอนเนตโต้ พวกนี้มาตรฐาน พวกนี้นี่อร่อยแน่นอน
我要椰子。哎呦，宝贝，
อืม เออผมเอาเนี่ยแหละ
妈妈，谢谢，你们两个一起吃。
ผมเนี่ยแหละมาตรฐาน นี่ไงผมก็มาตรฐาน อืม มาตรฐานแหละนะ เนี่ย หนูนี่เป็นอะไร
มะพร้าว อืม
装个么来了？
อันนี้เป็นอะไรคะไอติมอะไร
哇的有
你，อันนี้บอกว่า雪雪吃一下，
喂。
雪雪吃一下，公爸爸。
อ๋อ ว่างใจนิ้วหน่อยเอออันนี้มาแล้วครับมาอ้าวกิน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 ไหนอร่อยไหมผมว่ามาครับ
啊，这给红都回来了。
กินของทุกคน
我已经给他过了，
你还吃？
姐姐给过了啊。
ของจริงๆเมื่อกี้มันเป็นยี่ห้อนมอยู่แล้วใช่ไหม ใช่ไหม
旺仔。
เป็นยี่ห้อที่จริงเป็นนมอยู่แล้วเนาะแล้วเขามาทำเป็นไอติมใช่ไหม อ่า
ตบตบตบ
มันเขาทำมาเป็นไอติมและรสชาติเหมือนไหม เหมือนเลยนะอ๋อโอเค โอเคครับตอนนี้เราจะ
走开。
ปิด vlog ช่วงเช้าก่อนนะครับเพราะว่า ตอนนี้ก็พักกันหมดแล้วนะฮะแล้วเดี๋ยวตอนเย็นก็จะเป็นกินข้าวตอนเย็น แล้วก็จะมีเป่าเค้กให้เด็กๆนะครับเพราะว่าเป็นวันเกิดของหลานนะฮะโอเคสำหรับวันนี้
去亲一下姐姐，亲一下姐姐。
ช่วงเช้าแค่นี้ก่อนนะครับถ้าชอบ
อ้าว
คลิปแบบนี้อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะแล้วก็ ผมมีคลิปแบบเนี้ย
哎呀！
ทุกเสาร์อาทิตย์ นะฮะทุกเสาร์อาทิตย์เป็น
แย่งกันไหม
vlog ชีวิตส่วนตัว <laughs> แย่งกัน อ๋อหอมแก้มหอมแก้มหอมแก้มตรงนี้ บ๊ายบายครับ